เชิญมาเรียนละเกษตรเถิดนาเชิญมาเรียนละเกษตรเถิดนาเอามามาพี่น้องทั้งหลายเกษตรของดีมากมายเกษตรของดีมากมายสุดจะบรรยายให้ท่านฟังหมด มี <laughs> หมอลำไปสอง
อ่ะพี่น้องเฮากลับมาพ้อกันอีก มื้อนี้ผมบ่ได้เน้นไปที่ควายหรอกครับพี่น้องผมมาเน้นเดี๋ยวผู้บ่าวผมพ้อผู้บ่าวเลี้ยงควายครับพี่น้องโอ้รูปหล่อเด้พี่น้อง เอาสวัสดีครับซื้อหยังน้องละ
ครับสวัสดีครับ
ซื้อหยังครับ
ชื่อยิ้วครับ
ซื้อยิ้ว
ครับ
เรียนหนังสืออยู่ชั้นใดแล้ว
กำลังสิขึ้นปวส 1
กำลังสิขึ้นปวสเรียนอยู่ไสครับ
เรียนอยู่กับวิทยาลัยเกษตรขอนแก่น
วิไลเกษตรขอนแก่นวิไลเกษตรขอนแก่นมันอยู่มันจาแม่นบ่
ครับอำเภอมัญจาคีรี
โอ้ ก็คือเรียนจบปวชแล้ววันนี้สิขึ้นปวสก็คือต่ออยู่หม่องเก่าเฮาเรียนเอกใดครับ
ครับ ครับ เอกสัตวศาสตร์ครับ
สัตวศาสตร์อ๋อจบมาเป็นหมอเลยตัวนี้
ครับ แม่นครับ
เป็นหมอ สัตวศาสตร์สัตวแพทย์เลยตัวนี้เบิ่งเลี้ยงหยังเนี่ยป๊าดมีทั้งงัวทั้งควายเด้พี่น้องเฮา
ครับ
อันนี้เป็นฟาร์มของเฮาเองเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวงัวนี่คนเลี้ยงหลาย โอ้ยหูยาวหูยาวเลยครับพี่น้องเฮาแต่ว่าควายนี่ เลี้ยงมาได้ด่วนไปควาย
บ่แม่นสิเข้า2 ปี
เขา2 ปีคือจังไดยังมาเลี้ยงควาย
อยากอนุรักษ์ครับ
อยากอนุรักษ์เนาะโอ
ครับครับ อ้นุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้ก็คือบ่ได้เลี้ยงว่าเพื่อสิเอามาขาย
ครับ
อยากอนุรักษ์งัวคือกัน
ครับ อยากให้ลูกหลานเราได้เห็นต่อไป
อ๋อให้ลูกหลานโอ้หายากเด้พี่น้องเฮา ลูกหลานคนรุ่นใหม่เฮาสิมีแนวความคิดจังซี่ซื้อหยังก็ซื้อยิ้ว
ครับ
ซื้อยิ้วเนาะโอ้ควายนี่เอาตอนแรกเอามาจังไดเอามาได้ซื้อมาแพงบ่ตอนแรก
ตอนแรก เอาควายวัดมาเลี้ยงครับ
ควายวัด
ครับ
เอาควายวัดแบบใด
เพิ่นเอาให้มาเกษตรกรเรามาเลี้ยง
อ๋อเป็นควายหลวงบ่
ครับ
อ๋อเพิ่นให้มาจักตัวครับ
ให้แม่หนึ่ง
ให้ตัวแม่ใหญ่นี่เนาะ เป็นควายพันธุ์ใดพ่อสิฮู้จักว่าเป็นควายสายจากทางใดเข้าใกล้ได้บ่นี่ฮะยับเข้าใกล้จักหน่อยได้บ่ เข้าไปใกล้จักหน่อยครับพี่น้อง โอ้คือขาดสิกแต่บัด <laughs> ไป หมอลำ เอามาพ้อน้องยิ้วเด้อพี่น้องเฮา เป็นคนรุ่นใหม่เพิ่งจะเรียนนี่สิขึ้นปวสปีนี้ครับพี่น้องแต่ว่าก็มีความสนใจ อยากมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอนุรักษ์วัวควายไว้ให้ คนรุ่นต่อๆไปได้เบิ่งเนาะเห็นไดได้เลี้ยงควายมานี่
ครับ
พ้อปัญหาอิหยังบ่ในฐานะเฮาเป็นสัตวแพทย์นำ
พอปัญหาโรคแล้วครับ
โรคเนาะมัน จังเช่นพวกอีหยังแหน่ครับ
ปากเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อยของเฮานี่เป็นบ่
เป็นครับ
เป็นคือกัน
เป็นเบิดบ้าน
เป็นอันนี้3ตัวนี่ก็เป็นเนี่ย
<laughs> ครับ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เฮาวิธีแก้
เฮาก็ รักษาตามอาการนะครับ
อ๋อเฮารักษาเอง
ครับ
โอ้เป็นหมอเด้พี่น้องเฮา
ถ้าเฮาบ่มีตัวยาเฮาก็ไปปรึกษาแพทย์
อ๋อ โอ้ได้ควายวัดเนาะเป็นควายไอ้ที่เพิ่นเอามาให้
เลี้ยง
เพิ่นให้จักครอบครัวตอนนั้น
100กว่าตัวประมาณ50อยู่ดอกครับ
โอ้100กว่าตัวพุ่นติ
ครับแต่ว่าแถวบ้านเฮาเป็นผมแหละผู้เดียวผมไปเล่นอยู่หั่นเพิ่นไปแจกอยู่วิไลเกษตร
ปาด อ๋อเพิ่นแจกอยู่วิไลเกษตรโอ้ได้มาผู้เดียว
ครับ ครับ
โอ้ถือว่าได้โควตาเด้พี่น้องนี่ <laughs> ได้โควตาควายมาเลี้ยงนะอันนี้ลูกมันบ่เนี่ย
ครับ
ไปใส่เฮาไปใส่ลูกทางใดพ่อทางใด
เพราะว่ากลุ่มตัวเทิงเนี่ยครับ
อ๋อพ่อกลม
แต่ตัวนั้นมันติดมา
โอ้ตัวแม่มันเนี่ยตัวแม่ตัวเอี้ยนี่ติดมาเนาะ
ตัวแม่ มาหน่อย
แล้วบัดนี้ตัวน้อยๆนี่ตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวผู้ครับ
ก็ได้พ่อกลมเป็นพ่อกรมปศุสัตว์ของขอนแก่นเฮานี่เนาะเพิ่นอยู่ไสล่ะหม่องว่านี่
ครับ
หม่องควายผู้อยู่นี่มันอยู่ไส
บ่แม่นอยู่ ท่าพระติ
อยู่ท่าพระ
ศูนย์น้ำเชื้อ
อ๋อศูนย์น้ำเชื้ออยู่ท่าพระเพิ่นมาทับเทียมให้เนาะ
น่าสิอยู่หั่นล่ะ ครับ
โอ้นี่เป็นควายแม่แบบเขา เล่เขาล่าเลยเด้พี่น้องเฮาแต่ว่าก็เป็นควายพันธุ์
บ้านๆเฮา
บ้านๆเนาะพันธุ์จีปอก็ว่าได้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันบ่ทันได้ถึงพันธุ์แต่ว่าตัวลูกนั่นสิเป็นพันธุ์พื้นบ้านครับพี่น้องแต่ว่าตัวแม่นี่สิเป็นควายน้อย แต่ว่าตัวลูกไอ้สาวนั่นสิเป็นควายกลางขึ้นมาจักหน่อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวไอ้บักเถิกน้อยนี่เป็นลูกของกลมนะครับพอน้ำเชื้อของกลมเด้พี่น้องเฮามาใกล้ๆเมื่อกี้ได้ยินเว้าว่ามีนายฮ้อยเมื่อกี้ได้ยินเว้าว่ามีนายฮ้อยมาหาเนาะ
มาลูกเบิดแล้ว ครับ
เลยส่งตื่นๆ <laughs> ส่งตื่นๆเดี๋ยวจะเห็นผมนี่ก็ยังตื่นเด้พี่น้องเหมือนได้ยินว่านายฮ้อยนี่มีแต่สิเบือนหนีได้นี่ อันนี้เฮาก็เลี้ยงแบบสายอนุรักษ์เนาะน้องหลาเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาสิไปปล่อยไปขายเนาะ
ครับ
เลี้ยงไว้ให้ลูกให้หลานไว้คืนควายให้แผ่นดินเนาะ
ครับ
บัดนี้ถ้าสมมุติว่ามันหลายขึ้นมันหลายอีหลีมันออกแม่แพร่ลูกมันหลายแฮงอีหลีเฮาก็สิบ่ปล่อยอยู่บ่
น่าสิปล่อยครับ
น่าอยู่ว่ามันหลายเนาะ
เพราะว่าบ้านเฮามันเป็นดอนมันบ่มีน้ำ
อ๋อ มันบ่มีน้ำคู่ใหญ่ตัวนี้ก็บ่ค่อยมีน้ำดอกเด้ <laughs> นี่ก็เป็นควายพันธุ์นี่สูงประมาณเท่าใดพอ120บ่
ครับ ประมาณ120บ่ถึง125
ตัวแม่นี่สิ120เนาะตัวลูกนี่ยังสิเบือนประมาณเบือนไปหา
120
120แต่ยังบ่ถึง125เด้พี่น้องเป็นควายน้อยนะว่าเฮามาเบิ่งงัวเบิ่งงัวแม่หูพี่น้องเฮา เดี๋ยวเบิ่งควายมาหลายคอกแล้วเบิ่งงัวหน่อยหูยาวเตียบเสียบอยู่ หูยาวนะครับพี่น้องเฮา
พ่อก็ว่าได้กวด <laughs> ยากไปเลี้ยง
เอ้าหัวนมเราเป็นหยังอะนะ
ลูกมันว่าถ้าได้กินเบิดซื่อๆครับ
โอ้
ลูกน้อยๆอยู่
โอ้ดูดเป็นหัวดูดเป็นหัวกับหัวใดบ่ได้ดูดก็บ่ยุบลงลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกเขา2 เดือนเมื่อวานนี่ครับ
2 เดือนเมื่อวานนี่เนาะ ป้าเพิ่นให้ลูกจักโตแล้วแม่นี่
ตัวที่4นะ
โอ้ยอันนี้เอิ้นว่างัวบาซินเนาะ
ครับ
หูยาวไก่ปากเลยครับพี่น้อง คันงัวหูยาวจังซี่แค่ปกติได้ยินเขาเจ้าว่า มันสิแพงหูมันบ่ค่อยก้มกินหญ้าแม่นอีหลีติ
กินคือเก่าแล้วครับ
โอ้ยตัวกันเด้อเนาะ
ครับ
ตัวกันดอกอันนี้เพิ่นได้ใส่พ่อพันธุ์ทางใดบ่ข้างล่ะ
นี่ลูกบักเลดคิงของเจ้าโอบันอย่างไง
อ๋อลูกเลดคิง
ครับ
พี่น้องเฮาสายงัวก็ฟังก็เบิ่งเด้อผมก็บ่มีความรู้ปานใดหรอกครับพ่อพันธุ์งัวแต่ว่าสมัยแต่กี้เคยได้ยินบักจงอางขาวบัก อีหยังล่ะควายดังๆสายเชียงยืนแต่กี้ <laughs> เนาะนี่งัวเชิญชวนพี่น้องเฮามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายในจักหน่อยนะ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับ คนรุ่นใหม่ วัยรุ่นเฮานะครับมา เลี้ยงอนุรักษ์ไว้นะครับถ้าเฮาบ่อนุรักษ์เราผู้ใดเสียอนุรักษ์ครับ
เพราะว่าผู้เพิ่นเกิดใหม่ เฮาเพิ่นก็สิหมดไปเนาะเฮาก็เป็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเฮาก็
ครับ ก็ต้อง
มันก็ต้องเริ่มที่เฮาเนาะอนุรักษ์ซอยเพิ่นเพราะว่าคันผู้เฒ่าเพิ่นไปแล้ว
อนุรักษ์ซอยเพิ่น ครับ
คันเฮาคนรุ่นหลังบ่สานต่อ คนรุ่นหลังเฮาไปก็สิบ่ได้มีเห็นเนาะ
บ่เห็น ครับบ่เห็นเลยแหละ
บัดนี้สำหรับผู้ที่ อยากเลี้ยงควายแต่ว่า บ่ค่อยมีทุนเนี่ยเพราะว่าไปทางใดก็มีแต่ควายแพงๆเนี่ยเฮามีหม้องแนะนำไปบ่
ควายหายาก
ควายหายากเนาะ
หายาก
ไปตลาดนัดก็แพงซะเด้
ครับ
ยอมรับเลยเดี๋ยวนี้จังหน้าไปตลาดนัดนี่ก็โอ้หนักแฮง
แพง ครับ
<laughs> ก็บ่ได้โทษผู้ใดหรอกครับพี่น้องเฮาก็ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นธุรกิจเพิ่นก็เฮ็ดนะครับผมแต่ว่าก็สำหรับพี่น้องเฮาผู้อยากเลี้ยงก็ มันก็พอมีช่องทางอยู่ดอกเนาะจังเดี๋ยวนี้กรมเพิ่นยังแจกอีกบ่
น่าสิมีอยู่ครับ
เพิ่นยังมีโครงการมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับน่าจะมีเรื่อยๆมา
อ๋อโครงการแต่ว่าอันนี้ของน้องยิวนี่ไปเรียนอยู่เกษตรมันจาเรามีควายมาให้เราบ้านเฮานี่ได้ผู้เดียว
ครับตำบลบ้านทมเฮาได้ผมได้ผู้เดียว
เอาเฮาต้องมีผลงานดีเด่นหรือว่าต้องเรียนเก่งหรือว่ามีเกรดเฉลี่ยสูงอิหยังบ่นี่
บ่ครับ มันอัน แบบใดล่ะเพิ่นเอามาเพิ่นมาจากวัดจากภาคกลางเพิ่นก็มาให้เพิ่นขอเพิ่นยืมสถานที่วิไลเป็นจุดแจก
อ๋อ อ๋อ อ่า
ผมเป็นคนดูแลเพิ่นก็เลยขอมาเลี้ยง
อ๋อ ก็เลยขอมาเลี้ยงก็ได้มาตัวหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
ได้มาแม่หนึ่งนี่ก็คือผลผลิตที่เห็นได้อพี่น้องเฮานี่ก็ ถือว่าน่าชื่นชมนะพี่น้องเฮาวัยรุ่นยุคใหม่บ้านเฮานี่แทนที่สิไป จริงๆมันก็บ่ได้ว่ากันดอกนะครับผมโซเชียลมันก็เฮาก็ใช้ในความพอดีแล้วก็เบิ่งคันบ่มีคนเบิ่งโซเชียลผู้เฮ็ดงานทางโซเชียลก็คงสิบ่มีลูกค้าแต่ว่าเฮาก็ใช้ให้มันพอดีครับพี่น้องแต่ว่าเห็นวัยรุ่นเฮามีแนวความคิดแบบนี้มันก็เป็นนี่หยังที่น่าประทับใจแล้วก็น่าทึ่งนะครับผมนี่น้องยิวนี่อายุปีนี้ก็19เนาะ
19ครับ
สิขึ้นปวส.ก็มีแนวคิดที่อยากจะอนุรักษ์พันธุ์ควายอนุรักษ์วัวอนุรักษ์ควายไว้ให้คนรุ่นหลังของรุ่นต่อๆไปได้เบิ่งเอ้าก็นี่ก็ให้ประสบผลสำเร็จเด้อ
ครับ
แล้วก็เรียนหนังสือก็ให้ประสบผลสำเร็จแล้วจบมาเฮาก็มาเป็นตัวอย่างที่ดีให้บ้านเฮาได้มีวัวมีควายได้เบิ่งจังซี่ไปนะครับผมเอาในหน้าก็อวยพรให้
ครับ ครับ
นี่ก็สงกรานต์มาแล้วก็ถือว่าแหกมันนะครับผมก็ให้มีวัวมีควายสายพันธุ์ดีๆงามๆจังซี่ไว้ให้น้องให้นุ่งเฮารุ่นต่อไปได้เบิ่งเด้อ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับแต่มีผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามได้บ่
ครับ ได้ครับ
มีเบอร์โทรบ่
มีครับ
เอาใส่ไว้จักหน่อยนะ
061
061
531
531
7345
7345น้องยิว
ครับ
ชื่อเต็มวางใด
ผมเป็นหมอลำนำหมอลำศิครินทร์
หมอลำศิครินทร์
ครับ
โอ้เป็นหมอลำพร้อม
เพชรหนองกุงครับหมอลำศิครินทร์
อ๋อจักก่อนนะไปมีหมอลำพร้อมได้พี่น้องผมว่าอยู่เสียงมาคือคนเป็นหมอลำก็ยังคนเป็นนักร้องนี่ฟังเสียงเอามาจักวักหนึ่งนะไปน้องละ
เอาเชิญมาเรียนเกษตรก็ได้ครับ
เชิญมาเรียนเกษตร
ครับ เรียนเกษตร
เอารอไว้สักเบิ่ง
ครับเชิญมาเรียนละเกษตรเถิดนาเชิญมาเรียนละเกษตรเถิดนาเอามาพี่น้องทั้งหลายเกษตรของดีมากมายเกษตรของดีมากมายสุดจะบรรยายให้ท่านฟังหมดมี <laughs> หมอลำไปลองหมอลำมาลำแต่โดนครับ
เอา บ่เป็น บ่เป็น
ครับ
แต่ซุมื้อนี้ยังลำอยู่บ่
ลำครับ
โอ้เดี๋ยวไปลำทางใด
ครับแต่ว่าติดโควิดเดี๋ยวนี้ก็มันก็บ่ให้ลำ
อ๋อเพิ่นก็บ่ให้ลำแต่ว่าเฮาไปเรียนหนังสือเฮาก็เป็นหมอลำพร้อม
ครับ
แล้วก็เฮาก็ไปทำการแสดงพร้อม
ครับ
แล้วบัดนี้เฮาก็มาเรียนชื่อคณะชื่อว่าจั่งใดครับ
ไปมันก็บ่ได้ถือว่าคณะแต่ว่าส่วนมากสิไปนำพ่อครูเพิ่นไปรับเชิญมากกว่าครับบ่ได้รับบ่ได้เป็นของเจ้าของ
อ๋อ อ๋อ พ่อครูก็อยู่ทาง
โคกบ่ใช่
โคกโพชัยเฮาก็ไปนำเพิ่นเอาโอเคครับพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ก็เบิ่งนอกจากได้มีงัวงามๆสูงๆมีควายสายอนุรักษ์แล้วก็รูปหล่อนะพี่น้องเฮาน้องยิวนะครับบ้านหนองกุงตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่นตำบลเดียวกันครับผมครับ
ครับ
เว้ากันอยู่ตั้งดนยังฮู้ว่าเป็นหมอลำครับพี่น้องเอานี่ก็น่าอวยพรให้
ครับ
เรียนหนังสือเก่งๆจบมาแล้วก็ได้เป็นครูเป็นหมอได้ก็มีงัวมีควายไว้ให้คนรุ่นหลังเฮาได้เบิ่งสมความตั้งใจเด้อ
ครับ
โอกาสมาสงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮาก็ให้เจริญก้าวหน้าเด้อบักหลาเด้อ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ